พ่อสมรักเคลื่อนไหวแล้วหลังเบส unfollow ตงตงลบรูปคู่เกลี้ยงไอจีเลยจ้า ล่าสุดทางด้านของพ่อสมรักก็เคลื่อนไหวแล้วจ้า ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามองกันขณะนี้กับกรณีข่าวลือความสัมพันธ์ของตงตงกิจกร และเบสรักวนีหลังจากที่เบส unfollow ไอจีตงตงแถมยังลบรูปคู่หายเกลี้ยงไปจนหมดเลยจ้า งานนี้อาจจะแค่มือลั่นหรืออาจจะงอนกันอยู่ก็เป็นได้ล่าสุดคุณพ่อบาสสมรักคำสิงห์มีความเคลื่อนไหวหลังข่าวคราวของลูกสาวพาภรรยาและลูกๆไปขอนแก่นบ้านเกิดทำบุญ และได้ไปรดน้ำสงกรานต์ให้คุณยายของเบสที่เพิ่งเสียชีวิตไป ก่อนที่จะพาเบสและโบ๊ทลูกสาวและลูกชายไปร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่ขอนแก่นอย่างสนุกสนานส่วนทางด้านของสาวเบสรักวนีนั้นก็ได้โพสต์รูปผ่าน ไอ จี และอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุข้อความว่าวันนี้เป็นสาวขอนแก่นและหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากเลยทีเดียวว่า เอ๊ะ ตงตงหายไปไหน และตงตงไม่ได้ร่วมในเฟรมภาพด้วยจ้า และก็คอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายนั่นเองจ้าสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ